สวัสดีครับ ให้มันผอมที่รุ่นเราวันที่ สิบแปด นะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบ นาทีของวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ห่างหายกันไปน่าจะอาทิตย์กว่าๆเลย น่าจะเกือบๆสิบวันหรือ สิบ วันได้นะครับ ก็สรุปรวบยอดเลยแล้วกัน ก็ช่วงนี้งานยุ่งมากนะครับ นอนวัน สองสาม ชั่วโมง ทีแรกว่าอาทิตย์หนึ่งจะมาอัปเดต ประมาณ สามสี่ วันมั้งว่าจะอัปเดต แล้วก็บอกตรงๆคือหงุดหงิด หงุดหงิดเพราะว่าเราอดนอน พออดนอนปุ๊บอะครับ แล้วน้ำหนักไม่ลง น้ำหนักไม่ลงคือ วันนั้นเรา เอ่อ ไม่ใช่วันนั้นดิ คือทุกวันเราก็กินน้อยอยู่แล้วนะครับ พอกินน้อยปุ๊บ ก่อนนอนชั่ง ตื่นขึ้นมาน้ำหนักเท่าเดิมไม่ลง ตอนกลางวันกินต่อน้ำหนักขึ้นต่อ มันมีแต่ขึ้นกับขึ้นกับขึ้นนะครับ ไม่ ไม่มีช่วงลงเลย เพราะว่าเราไม่ได้นอนนะครับ งานเยอะมากที่ที่แล้วนะครับ ก็หงุดหงิดโกรธ แบบว่าอุตส่าห์กินน้อยแล้วนะ ทำไมยังกด กดจริงจัง กดจริงจังเลย ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวก็มีสองวันนะครับ ได้ ต้องบอกว่าวันเสาร์กับอาทิตย์ได้นอน ได้นอนเต็มอิ่มนะครับ ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยแหละ รวมๆแล้วนะครับ แปดถึงสิบ ถึงสิบ ชั่วโมงเลย เอ่อ ถามว่านอนเต็มอิ่มไหม อาจจะไม่เต็มอิ่มมาก เพราะว่า เอ่อ พอนอนน้อยๆอะครับ แล้วตอนเนี้ยเราไอเยอะมากเลย พอไอเยอะมากปุ๊บ ไอจนเจ็บท้องอะครับ ไอแล้วมันนอนไม่ได้อะ แบบว่ามัน คือจะนอนก็ไอ จะนอนก็ไอ ตอนหลังคือกินยาอม โอเคหาย อ่ะ ได้นอนแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าสองวันนี้ก็ได้นอนระดับหนึ่งนะครับ ก็ดีขึ้น ก็ดีขึ้นนะครับ นั่นแหละ สรุปว่าที่ห่างหายไปเนี่ย เพราะว่าน้ำหนักไม่ลงนะครับ โกรธก็เลย หยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อนก็คือไม่ได้ ไม่ได้อัพคลิปอะนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีโปรเกรสอะไรเลยนะครับ แบบว่าอุตส่าห์อดข้าวอดน้ำ น้ำหนักไม่ลงนะครับ ก็นั่นแหละ จริงๆจะอัพตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่เมื่อคืนมีเหตุฉุกเฉิน ฉุกเฉินก็คือ ดี เอ็น เอส มัน มันล่ม มันใช้ไม่ได้ เขา มันไม่ได้ล่มหรอก ไม่น่าจะล่มหรอก เขาน่าจะเปลี่ยน แล้วเขาไม่ได้แจ้งเรานะครับ จากเดิมที่มันเคยใช้ได้ก็ใช้ไม่ได้ แล้วเขามาเปลี่ยนตอนที่เราจะเดโมสิ แล้วเปลี่ยนสามตัวพร้อมกันอีก หรือเขาอาจจะเปลี่ยนตัวสุดท้ายก็ได้ แล้วเรา เรา เราดันใส่ไปทุกตัวไง ทีแรกก็เหมือนจะเป็นข้อดีนะครับ ใส่ ดี เอ็น เอส ไว้ สามสี่ ตัวเนี่ย อ่า ตัวหนึ่งแล้วตัว ตัวสอง ตัวสองแล้วก็ตัวสามไง แต่มันทำให้เราไม่รู้ว่ามันมีตัวใดตัวหนึ่งเสีย วันที่เรารู้คือทุกตัวเสียหมดแล้ว อ่า เพราะฉะนั้นการใส่ <coughs> ขออภัยครับ การใส่ ดี เอ็น เอส ไว้หลายๆตัวก็ใช่ว่าจะดีนะ อ่า เพราะฉะนั้นเคสนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับ เมื่อคืนก็เลยยุ่งๆนิดนึง ก็เลยยังไม่ได้อัพ เมื่อคืนดีใจเพราะว่าพอนอนเยอะๆสองวันเข้าน้ำหนักลงฮวบฮาบเลยครับ ลงไป สี่ห้า โล อ่า อารมณ์ดีแล้ว อารมณ์ดีแล้วนะครับ ก็นั่นแหละไม่ได้แล้ว ไม่สนละ ทีนี้ก็จะนอนนะครับ เดี๋ยวต้องนอนแล้ว ต้องนอน ต้องนอนให้ครบแปดชั่วโมงนะครับ คืองานมัน มันด่วน มันด่วนก็ด่วนเรื่อยๆครับ ด่วนแล้วมันโห แต่ว่าบางทีเราอยากให้งานมันเสร็จอะนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เราคนเดียวมัน มีหลายองค์ประกอบนะครับ ก็โอเค คือจัดการแค่นี้จัดการได้แหละเรื่องเรื่องนอนนะครับถ้าบอกจัดการไม่ได้ก็ ก็คงจะไม่ใช่นะครับอ่ะ โอเค วันนี้ก็ กิน วันนี้กิน กินนม พิสตาชิโอน่าจะประมาณ แปดสิบ แคลหรือ หกสิบ แคล หกสิบ แคล ใช่ พิสตาชิโอ หกสิบ แคลนะครับ ไป ไปสองกล่องนะครับ ก็ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ กิโลแคลนะครับ ตอนกลางวัน นะครับ แล้วก็ ตอนเย็นไม่ได้กิน ตอนกลางคืนมากินตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับ กิน เส้นหมี่ เส้นหมี่ เส้นหมี่เอมิลี่นะครับ เส้นหมี่เอมิลี่อ่ะ อยู่ข้างหน้าเนี่ย กินไปกล่องแล้วกำลังจะกินอีกกล่องหนึ่งนะครับ ก็ เป็นอาหารมื้อ มื้อแรกของวัน จะบอกว่ามื้อแรกไหม ถ้าไม่นับนม นมเป็นน้ำ อ่ะ นั่นแหละนะครับ จริงๆที่ไม่กินเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เป็น speaker ก็เลยเดี๋ยวท้องป่อง เออ ขอโน้ตไว้หน่อยนึง เดี๋ยวท้องป่อง จริงๆมันก็ป่องแล้วแหละ แต่ว่าจะได้ไม่ป่องเยอะ ครับ ท้องจะได้ไม่ป่องเยอะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นไข้นะครับ เป็นไข้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะ แบบนอนน้อยๆแล้วเป็น คือมันเป็นไข้โดยเราไม่รู้ตัวเราเป็นไข้อะ คือแบบว่าเหงื่อแตกพักๆๆๆๆ ถามว่ามันเหนื่อยไหม มันไม่ได้เหนื่อยนะ มัน แต่มันเหงื่อมันออกครับ แล้ว พอจับลมหายใจอ๋อ มันร้อน อ่ะ มันร้อนก็คือน่าจะเป็นไข้อ่อนๆนะครับ แล้วก็ นั่นแหละ ก็เลยเหงื่อออกเยอะนะครับ แบบนี้ เฮ้ย เดี๋ยววันพฤหัสไปออกกำลังกายต่อนะครับ ช่วงนี้ก็ ตีแบดนะครับ ตีแบดวันวันพฤหัสนะฮะ หลังจากที่ติดมาหลายอาทิตย์ พรุ่งนี้หมอนัดตอนเย็น เลื่อนนัดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะครับ ทีแรก ทีแรกได้นัด นัดไม่ใช่ปลายปี นัด นัดประมาณปลายปลายปี แล้วก็นัดได้ช่วงต้นปี ต้นปีนัดเลื่อนหนึ่ง ไม่ได้มานะครับ ติด ติดงานตอนเย็น ทีนี้ติดอีกแล้ว วันพรุ่งนี้ติดอีกแล้ว เดี๋ยวต้องเลื่อนนัดหมออีกแล้วนะ หมอฟัน ขูดหินปูนนะครับ แต่ก็ไปเข้าคลินิกเอาแทน คลินิกพอ พอคลินิกปุ๊บแล้วมา มาเข้าฉุกเฉิน หมอเขาบอกว่าทำไม่ค่อยดีนะครับ สู้อาจารย์หมอไม่ได้ อาจารย์หมอ นัดหกเดือนทีหนึ่งคิว โอ้โห ยาวมากนะครับ นี่รอบนี้พรุ่งนี้ไม่ได้ไป นี่ไม่รู้อีกทีนี่ก็เลื่อนจากมกรามกรามามิถุนา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้าเดือน เดือนสิบเอ็ด โอเค โอ้โห กว่าจะได้ไปเจอคุณหมอนะครับ ก็เดือนสิบเอ็ดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยว รอบนี้ทำไงดีวะ ล็อกไว้ก่อนเลย จริงๆมันจะมีบางงานที่เขานัดกันก่อนแล้ว แล้วเราค่อยเข้าไปทีหลังอะไรเงี้ย มันก็ แต่ แต่ก็ต้องไปอะไรเงี้ยครับ มัน มัน มันเลื่อนไม่ได้ไง อาจจะเดี๋ยว อ่ะ ถ้ามันแจ็คพอตขนาดนั้นก็เดี๋ยวไว้ดูกันนะครับ แหม ช่วง ช่วงนี้ดวงดีเหลือเกิน นะครับ โอเค ก็มี ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า จริงๆอาทิตย์ที่แล้วนี่มี Masterpiece อยู่สองชิ้น ชิ้นแรกคือ Demo Demo No Name นะครับ No Name Security นี่เป็น เอ พี ไอ Security ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ เราพูดถึง Microservice ใช่ไหม Monolith แล้วก็ Microservice ใช่ไหมครับ Microservice จะคุยกันยังไง ก็อ่า ก็มักจะคุยกันผ่าน เอ พี ไอ นะครับ Application Programming Interface คุยผ่าน เอ พี ไอ แล้วเกิดอะไรขึ้น อ่า เว็บแอปปกติกับเว็บแอปที่เป็น เอ พี ไอ มันไม่เหมือนกัน นะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Web Traffic เป็น เอ พี ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นตัว Security ตัว WAF ที่ทำในระดับ Web App เนี่ยมันก็ มันไม่ละเอียด เรียกว่าไม่ไม่ fine grain พอ มันไม่ไปถึงระดับ Object เหมือน เอ พี ไอ เอ พี ไอ ไป Object ได้ เช่น get user slash v หนึ่ง อ่า slash department อะไรเงี้ยครับแบบนั้นอ่ะก็เป็น Object นี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเว็บเว็บแอปก็คือเว็บแอปนะครับ เป็นแค่ path เป็นแค่อะไร ไม่ได้รวมถึง Object นี้ด้วย อันนี้เราเราไปดูถึงระดับ Object นะครับ เพราะนั้น เอ พี ไอ จะ fine grain กว่า มันมี Security ที่ต้องทำมากมากกว่านะครับ ปกติเราก็มีพูดมี พี โอ ซี นะครับ แต่รอบนี้เป็นทำ ทำ demo ก็เป็น masterpiece อีกชิ้นหนึ่งที่ทำเป็น demo ออกมาก็ สำเร็จลุล่วงไปในวันศุกร์นะครับ ศุกร์ก็ demo จบในหนึ่งชั่วโมงได้เรียกว่าครอบคลุมทุก use case แล้วก็ รู้สึกชอบชอบรู้สึกรู้สึกว่าทำได้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็วันนี้มีอีก masterpiece หนึ่งก็เป็น demo ของ NeuVector เป็นครั้งแรกที่ demo เหมือนกัน ปกติจะเป็นแต่แต่แต่เล่าเฉยๆถ้าเป็นถ้าเป็น NeuVector อ่า NeuVector เล่านิดนึง NeuVector คือ Container Security นะครับ คือในปัจจุบันเนี่ยแอปที่เราใช้งานปัจจุบันเนี่ยครับหลายๆอย่างแอปธนาคารแอป ห้างร้านใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับเบื้องหลังเขารันด้วยคอนเทนเนอร์ทั้งนั้นนะครับจะบอกว่ารันด้วยเครื่องแล้วเครื่องเอามา containerize เหมือนครับ เหมือนกันเรามีทรัพยากรเครื่องอยู่ครับเรามีทรัพยากรเรามีสนามฟุตบอลสนามหนึ่งเราไม่ได้ให้เช่าทั้งสนามเลยให้คนไปใช้ เราแบ่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์ให้คนมาใช้แอปก็เหมือนกันครับแอปก็ใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไปใช้เพราะนั้น มันคือคอนเทนเนอร์เทคโนโลยีนะครับในการที่จะ containerize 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 ไปใช้นะครับแบบนั้น เพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยีเนี้ยมันก็มีมี security ที่ที่เหนือชั้นกว่านะครับในการจะปกป้องมันได้ ก็วันนี้ก็มี demo demo ตัวเจ๋งๆของ Containerize ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ การเอ่อ Zero Trust ของตัว Process Zero Trust ตัว Network นะครับรวมถึงพวกเอ่อที่เราช่วยให้ทำงานง่ายขึ้น เช่นพวก Auto Discovery อ่านะครับก็คือคือเราจะบอกเรา Zero Trust เนี่ย Zero Trust อะพูดง่าย เวลาทำครับต้องเขียน rule บานเลยนะครับ เพราะนั้นเรา Auto Discovery ด้วยช่วยในการเขียน rule ให้เขียน base เขียน rule base ให้เราเขียน base เขียน baseline ให้เรานะครับ ช่วยให้เรียกว่าทำ Zero Trust ได้ มีความใกล้เคียงกับความเป็นเป็นจริงเป็นไปได้นะครับแบบนั้นนะครับ อ่าแล้วก็มีอีก use case หนึ่งก็จะเป็น use case ของเรื่อง ดี แอล พี ดี แอล พี นี่ก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ in trend มากๆนะครับในของของปีที่แล้วกับปีนี้ จริงๆตัวเนี้ยเราจับมาตั้งแต่ก่อนที่มีเคสในเนี้ยแล้ววันที่จะไป present สักที่หนึ่งเนี่ยครับ จริงๆจำชื่อที่ได้เลยนะว่าที่จะไปที่ไหนนะครับ เอ่อวัน อาทิตย์นั้นอะข่าวออกพอดีในเนี่ยได้โอกาสเลยครับ แปะจับแปะไป present ด้วยเลยพอดีเลยครับว่าเนี่ย มันคือความสำคัญของ ดี แอล พี นะ ว่าทำไมต้องถึงต้องทำอะไรเงี้ยทำไม เอ พี ไอ Security สำคัญทำไม Container Security สำคัญนะครับ ก็ มีประมาณนี้วันนี้ก็เป็นอีก masterpiece หนึ่งที่ที่ที่คิดว่าทำได้ดีเลยทำได้ดีเลย ก็คือเป็น demo แบบ demo จริงๆจังๆอะนะครับ แล้วก็ เอ่อ user ที่ ที่ที่มาจอยก็ค่อนข้างมี interaction ก็คือเขาฟังเราเข้าใจอ่าหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นเรื่องที่ดีนะ ที่เราพูดแล้วเขาฟังเราเข้าใจ เขาจับ keyword ที่เรา หรือใจความสำคัญอ่ะมันมีทั้งเรื่อง keyword เรื่องหนึ่งมีเรื่องใจความสำคัญเรื่องหนึ่ง เขาจับใจความสำคัญได้ว่า key point key message มันคืออะไรนะครับ แล้วทำไมต้องทำ เอ่อเราต้องดูดูตรงไหนถึงจะปลอดภัยอ่ะต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยหรือ อาจจะไม่ต้องซื้อ product ก็ได้ หรืออาจจะไม่ต้องซื้อ product นี้ก็ได้ แต่จริงสุดท้ายมันคือถ้าเป็น enterprise เขาก็จับกับ product หมดนะครับ ไม่ไม่ ยากที่จะไปนั่งทำเองนะครับ ก็ต้องมีต้องมี product ซึ่งมีทีมที่เขาพัฒนาคอย support นะครับ แบบนั้นเรียกว่าแบ่งงานกันทำนะครับแต่สุดท้ายเรารู้จุดสำคัญว่าอะไรที่ควรจะ secure นะครับทำแล้วก็ทำไปทำไมแบบนั้น นะครับ ก็มีประมาณนี้ โอเค ก็ วันนี้วันอังคารแล้วหมดวันอังคารเดี๋ยว วันพุธพฤหัสมีงาน วันศุกร์น่าจะไม่มีงานอะไรนะครับ ก็ จะบอกไม่มีก็ไม่ใช่มันมีงานปะปะปอยที่ประมาณในสี่ห้าชิ้นนะครับ เมื่อกี้เขาเพิ่งเคลียร์ไปอีกสองงาน เยอะมากนะครับงานเยอะมาก thesis ยังไม่ได้ยังไม่ถึงไหนเลย เรา เขียนร่างเขียนอะไรไว้แล้วยังไม่ถึงไหนเลยเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์เนี้ยครับจะเร่งเร่งเร่งทำแล้ว พูดงี้มาตั้งมาตั้งแต่ประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับ ก็ว่าจะเร่งทำแล้วจะเร่งทำแล้ว เดี๋ยวนี้เอาจริงๆแล้วเอาจริงๆแล้วเราต้องให้ priority เขาบ้างนะครับ ไม่งั้นก็ไม่เสร็จสักทีนะครับ แล้วก็ต้องนอนด้วยนะครับ เรื่องสำคัญ พออดหลับอดนอนแล้วมัน ร่างกายอ่อนแอครับ แบบว่า เรามีแรงเยอะนะ มีแรงเยอะวิ่งได้ ตีแบดวิ่งได้กระโดดได้ แต่ว่าร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ เพราะว่าอดนอน นะครับ มัน มันเป็นร่างกาย ไม่ใช่ข้อดีนะ ร่างกายที่แบบมีแรงมากอะ มีแรงมากคนแข็งแรงไม่เหมือนกันนะครับ คนมีแรงมากกับคนแข็งแรงไม่ไม่เหมือนกัน นะครับ ก็ ต้องต้องนอนต้องนอน ว่าแล้วก็เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับ ก็ โอเค วันก่อนๆก็อ๋อเมื่อกี้ทำสรุปไปแล้วว่าวันก่อนๆครับก็กินวันหนึ่งไม่เกินพันห้าบางวันก็กินน้อยมากแทบไม่ได้กินเลยนะครับ เพราะว่ายุ่งกับงานแล้วก็ไม่ค่อยได้กินอะไรเลย คือพันห้านี่คือเต็มที่สุดๆแล้วบางวันก็ไม่ถึงพันนะครับ กินน้อยมากในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่น้ำหนักไม่ลงเพราะว่า มันมีแต่ขึ้นอ่ะมันมีแต่ชั่งแล้วขึ้นชั่งแล้วขึ้นชั่งแล้วขึ้นแล้วท้องก็อืดแบบว่า รู้สึกแย่มากหงุดหงิดแบบโกรธอ่ะ โกรธจริงจังอ่ะแบบ แต่ก็ไม่ได้ต้องเอางานให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าเป็น priority หลัก นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวอีกสามวันสี่ห้าห้าวัน ก็เร่งเร่งทำ เร่งทำเล่มให้เสร็จนะครับ ก็จะได้ทำเล่ม proposal ให้เสร็จนะครับ มันมันต้องมันต้องมันต้องเสร็จแล้วแหละนะไม่งั้นไม่ได้ละ มันโอ้โหมัน delay มันผัดวันประกันพรุ่งมาหลายรอบแล้วนะครับ ไปก็ สู้ๆกันต่อไป ตอนนี้ งานใหญ่ข้างหน้ามี เอ่อตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีอะไรมากนะครับ มี เออ มีน้องบู้น้องบู้ที่ต้อง น้องบู้นี่คือน้องบู้คือที่บอกน้องบู้คือคือการคือการซื้อซื้อน้องลาบูบูนะครับ เราสามารถซื้อใน Shopee Lazada ได้ หรือว่ากดจองซื้อจองจองคิวก็ได้นะทีนี้การจองคิวเนี่ย ถ้าเรากดเองอาจจะช้านิดนึงต้องใช้บอททีนี้เราใช้บอทปุ๊บเขาจับได้ว่าเรามีบอทอ่าต้อง เออจริงๆมี library ตัวหนึ่งนะครับชื่อ Playwright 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 เนี่ยใช้ง่ายมากเขาเขียนมาพร้อมใช้แล้วแหละให้เราอยากกดปุ่มไหนก็ก็เขียนไปเขากดให้ อยากพิมพ์ข้อความใน text box ไหน ก็บอกเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาทำให้ อยาก delay เท่าไหร่บอกเขา เขาทำให้ อยากรอให้ทำนี้เสร็จก่อนเราค่อยทำงานต่อไปตรงไหนบอกได้เขาทำให้ อยาก screen capture บอกได้เขาทำให้ อยากทำ action อะไรบน บนเบราว์เซอร์ครับอ่าซึ่งเบราว์เซอร์นี้ต้องติดตั้งแยกต่างหากนะ จริงๆจริงๆมันมีสองท่านะครับมันติดตั้งแยกต่างหากกับท่าที่ ไป apply กับจริงๆ เคยเห็นท่าที่ไป apply กับ existing browser เช่นเช่นเช่น Chrome ก็ได้นะ แต่ถ้าติดตั้งใหม่ก็จะเป็น Chromium Chromium ก็เป็นตัว ตัวตัวตั้งต้นนะครับแบบนั้นก็ปกติจะจะใช้ Chromium นะครับเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้ากดแล้วไม่มีปัญหาเรื่องกดเรื่องอะไรเงี้ยเรื่อง delay เรื่องอะไรไม่มีปัญหาเรื่องการเช็คสต็อกเรื่องการกดคูปองไม่มีปัญหา มีปัญหาเรื่องการ bot detection ซึ่งอันเนี้ยเราไปเจอ library แล้วที่เขาจะแก้ได้นะครับ เดี๋ยว น่าจะอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มทำแล้วอาทิตย์หน้านะครับ กลับมากลับกลับมากลับมาทำ Playwright พอเวลาเราทำ multitasking อ่ะมันมันลืม ต้องทวนของเก่านิดนึงนะครับ มันไม่ได้ต่อเนื่องกันเลยนะอาจจะต้องลืมนิดนึงต้องมีเวลามาเลยกินเวลาเยอะนิดนึงนะครับ ก็ ประมาณนี้ แต่ก็จริงๆวันนี้มันมีเรื่องที่ happy มากๆตอนเช้าก็คือ เรื่องที่ทำ demo นี่แหละแบบว่า ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายปีนะครับก็ พอ cluster มัน นั่นแหละที่ ดี เอ็น เอส เสียแหละแล้วเราสามารถขึ้นใหม่ตั้งแต่ต้นจนจบได้ในเวลารวดเร็วปรึบปรึบปรึบ จริงๆก็มีปัญหานะไม่ใช่ไม่มี แต่ก็แก้ได้ด้วยการรวดเร็วก็ ค่อนข้าง happy เลยที่ ที่ที่ทำได้นะครับ จริงๆทำจริงๆแก้ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วรู้แต่เมื่อคืนเราเมื่อคืนก็ตีสองตีสี่มั้ง ไล่ขึ้นมาพอตีสองขึ้นแล้วโอเค happy แล้วแล้วก็ตีสี่ก็ deploy workload ไปนิดนึงนะครับเพื่อ จะได้ เพื่อจะได้ประหยัด bandwidth เพราะว่าไม่งั้นเวลาที่ที่ที่มัน pool มาครับ ถ้า bandwidth ไม่ไม่พอมันอาจจะเกิดปัญหาได้ จริงๆเกิดปัญหาก็มีทางแก้อ่าก็เอาเอาออฟไลน์ เอาไป save ขีด O นะครับก็ ก็ได้นะครับก็แต่อันเนี้ยถ้าถ้าเกิดเราใช้ท่าแรกได้ก็ใช้ท่าแรกไปก่อน นะครับอ่ะนอกเรื่องเยอะแล้ว โอเค วันนี้ก็ พูดคุยกันประมาณ อ่าสิบสี่นาทีสิบห้านาทีพอดีนะครับ เพราะว่าห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เอ่อใบสมัครที่จะไปญี่ปุ่นก็ส่งเรียบร้อยทาง สถาบันใจได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ work ค่อนข้าง hard เลยช่วงแรกจะยากนิดนึงแต่ช่วงหลังก็ คุยกันสะดวกขึ้นช่วงแรกๆเขาจะค่อนข้าง strict นิดนึง strict นิดนึง strict จนเราคิดว่าจนเรา ช่วงแรก strict strict จนเรา ไม่เห็นทางที่จะ work out ไม่เห็นปลายทางอะครับ strict จนเอาเฮ้ยแล้ว มันก็ไม่มี way ที่จะ ที่จะตกลงกันได้เลยนี่หว่าแบบเนี้ย แต่สุดท้ายอ่ะ work ไป work มาอ่ะโอเคเราก็ คือเขาเขาก็ผ่อนลงนะครับผ่อนลงแล้วก็แล้วก็โอเคแล้วก็แล้วก็ได้นะครับแบบนั้น จากเดิมถ้า ถ้าไม่ผ่อนเลยมันไม่ได้นะครับ มันก็ต้องผ่อนนิดนึงนะครับ ผ่อนนิดนึง เพราะบางบางอย่างมันมัน มันเป็นกฎที่ strict เกินไป มันเป็นมันเป็น paradox ครับพูดเรื่อง paradox เดี๋ยวยาวอีกอ่า paradox ไม่ใช่วงดนตรีนะครับ paradox เป็น เป็น เป็นศัพท์หนึ่งในทาง ในทางคอมพิวเตอร์นะครับ paradox เป็นเหตุการณ์ที่ เรียกว่าเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ เช่นบอกว่า จะบอกว่าไก่กับไข่ใครเกิดก่อนกัน อันนี้เป็น paradox ไหมอ่าเราอาจจะนิยามประโยคพวกนี้ครับให้เป็น paradox ก็ได้นะครับอ่า แบบเนี้ยแบบเนี้ยอ่ามันอาจจะยกตัวอย่างได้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 ใกล้เคียงได้ใกล้เคียงนะ แต่ปกติเรามักจะใช้พวก ใช้พวกประพจน์ใช้พวกอะไรเนี่ยมามามานิยามนะครับ ว่าเออว่าอันนี้เป็น เป็นประโยคนี้ประโยคนี้อะไรเงี้ยมันแล้วมันเป็น paradox กันหรือไม่อะไรเงี้ยแบบนั้นนะครับ แบบนั้นแบบนั้น ไก่กับไข่ก็เป็นอีกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ แบบนั้น อ่ะโอเค ล่วงเลยเวลามาพอสมควรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องไปนอนแล้ว นะครับ อ่าก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีอีกอีเวนต์แล้วก็วันพฤหัสมีงานใหญ่นะครับ ก็ขอให้ราบรื่น ไปสู้ๆครับ สวัสดีครับ